ใช่ไหม
อะไรอ่ะเกือบได้แล้วแต่มันไม่ใช่อ่ะ
ยังไงเอาใหม่
นี้ นี้ นี้
ตอนกลางคืนนี่เก่งจริงๆตอนกลางคืนเก่งจริง
Mix by Mix with DJ Dell.
มานี่
อะไร
หนูสอนเต้น
โอเค
สอนเต้นท่าฮิตใน TikTok
โหอ่ะท่าฮิตใน TikTok
ใช่เขาฮิตกันมาก
ยากวะอ่ะลองเอามาสิลอง
ไม่ อ่ะอย่างแรกนะ
อ่ะ
เป็นอย่างนี้กำมือมาข้างหน้า
อย่างนี้ ปึ๊บ
สองข้าง
ปึ๊บ
เอาเอวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไงนะอ่ะแรกๆค่อยๆค่อยๆปึ๊บ
เอว เลื้อยเอวไป
ใช่ไหม
อะไรอ่ะเกือบได้แล้วแต่มันไม่ใช่อ่ะ
ยังไงเอาใหม่
นี้ นี้ นี้
ตอนกลางคืนนี่เก่งจริงๆตอนกลางคืนเก่งจริง
อะไร
ยังไงเราค่อยๆเอาไปช้าๆสิ
อ่ะยังไม่ลองอย่างนี้ก็ได้จับเอวก่อน
อ่ะปึ๊บ อ่ะ
ไปอย่างนี้
เอาต้องกระดกเท้าไหม
ใช่ต้องกระดกด้วยไม่ต้องหรอกแค่นี้
ยังไงนะยังไงนะ
เอาอกไปก่อนอก อกปึ๊บปึ๊บตึง
อ๋อนี่ปะ
เออใช่มานะแล้วก็ข้างนี้อกไปก่อน
ข้างไหน
ข้างซ้าย อกไปก่อน
นี่ไง
ตึง
ใช่เปล่า อกไปก่อนแล้วก็นี่ฮะ
ใช่เอออกไปก่อน
เอาไปอ่ะเอา
อกไปก่อนอกไปก่อนหนึ่ง
ช้าๆสิ หนึ่ง
พุงเอ็นข้างหลัง
พุงไอ้แม่งหลัง
ตูด
ตูด
เออ
ใช่ไหม
ใช่ต้องตาม step หนึ่งอก
อกพุงตูด
พุงตูด
อก พุงตูดอกพุงตูด
เออได้ไหมได้ไหม
อกพุงตูดเหนื่อยอ่ะปวดอ่ะ
พุงมาเต็มอ่ะ
ตูด
เออเอาข้างโน้นข้างโน้นบ้างอกพุงตูด
อก พุงตูดตูดต้องดกขึ้นเหรอ
ตูดต้องดกขึ้นอ่ะไปนะอกอกพุง
อ๋อ อก พุง
ตูด
ตูด ตูดกระดกใช่ปะ มันไม่เหนื่อยวะ
ช้อนตูดเขาเรียกช้อนตูดจะช้อนตูดไหม
ช้อนยังไงเอาไป
ช้อนนี้นี้
ใช่ปะ ใช่ปะ
ได้ยัง
ได้
ได้เอาหันข้างนี้หันข้างเดี๋ยวนี้ตูดขึ้นไหมอ่ะช้อนตูด
ใช่ไหม
ได้แล้วได้อยู่นะจำไว้นะอก
โห แล้วทำไมเราหุ่นดีอะเราอย่างนี้มันการออกกำลังกายเหมือนกันแหละ
เหนื่อยปะอกพุงตูด
เออหายใจไม่ทันเลยอะ
อ่ะนะเอามือไป
อ่ะ ปึ๊บ
ไป อกพุงตูด
อก พุงตูด
อกพุงตูดอกพุงตูด
อกพุงตูด อกพุงตูดอกพุงตูด
Mix by Mix with DJ Dell.
DJ Remix Asti.
มันไม่ใช่อกพุงตูด
ก็มันไม่ทำไม่ค่อยสิ
อ่ะมันต้องเลื้อยมันต้องเลื้อยจากเลื้อยไหมอ่ะอกพุงตูดอ่ะอก
ใช่ปะ ไม่ได้อ่ะมีท่าใหม่นะ
โอ้ท่านี้ไม่รอดเลยอ่ะมีอีก
เอาท่าใหม่เอาง่ายๆกว่านี้
มันจะมีท่านี้โอ้โหท่านี้เขาฮิตกันมากใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าคนทำได้ประมาณ1
อ่ะ
ในล้านถ้าพี่ทำได้
ผมก็ยากสิเอาท่าง่ายๆสิ
เอ้ามันเป็นท่าที่เราต้องทำให้ได้มันตกเทรนไงมันจะเป็นอย่างงี้1
อ่ะ
2 3 4 5 6 7
เอาอะไรอะไรอะไรแล้วหกหกคืออะไรอ่ะ
มันไม่ให้จังหวะตัวเองไง
อ่ะหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ 5 6 7 8ก็ได้
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
มันนาน เอา5 6 7 8
อ่ะหนูเอาสิแล้วพี่
5 6 7 8
มันเร็วหรือช้า
5 6 7 8
หนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดอย่างเงี้ยเหรอ
ช้าไปอ่ะ5 6 7 8
หนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ไป
พี่อะไม่ต้องนับให้หนู
เอ้ยพี่นับอะไรเราพี่จะได้นับจังหวะมันจังหวะมันคืออันนี้
5 6 7 8ไม่เอาหนึ่ง
เอ้าไม่หนึ่งมันจะไม่ได้หนึ่งสอง
มันแค่ท่าแค่สี่ท่าแค่1 4ไม่ใช่ 1 8
รู้แล้วครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสาม ฮะเอาหนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยถูก
อ่ะ อ่ะ 1 2 4 6 7 8
เคยช่วยช้า
1 2 3 4 5 6 7 8
ห้าหกเจ็ด แปดยังไงก่อนช้าช้าสอนสิ
อกเหมือนเดิม
ห้า
อกอก
หก
อ่ะปึ๊บแล้วก็พร้อมเข่าขึ้นทัดตูด
เดี๋ยวอะไรอะไรอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่คือจังหวะตัวช่วงไหน
ตึง
ปึ้ง ตึง ตึง
เออ
ตึง ปึ๊ก ปึ๊ก
อ่ะ
ปึ๊ก
เฮ้ยเกือบได้เฮ้ยต้องหันทางนี้ต้องหันทางนี้ต้องหันทางนี้
ปึ๊ก
เอาไป เฮ้ย เกือบได้เฮ้ยจริงไหมงั้นเกือบ3ในล้านแล้วอ่ะเป็น1ในล้านให้ได้
อ่ะ สามแล้วเหรอ
3ในล้านแล้ว
นับมาหนึ่งสองสามสี่มา
อ่ะ 1 2 3 4ไป5 6 7 8
เอามา
อ่ะ1 2 3 4 5
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
มันไม่ได้อ่ะ
เอาไปดิ
อ่ะ1 2 3 4 ไป
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
ก็ใกล้อ่ะมันก็ใกล้ มันยังไงวะ
เอาใหม่
มียากมียากกว่านี้ไหมไอ้มีง่ายกว่านี้ไหม
เนี่ยไม่ง่ายเนี่ยง่ายสุดแล้ว
หรอมีแค่สองท่าเหรอ
มีอันนี้ก็ได้อันนี้
อันนี้
งี้
ปึ๊ก
1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อ
อ่ะได้ง่ายง่ายไหม
ง่ายง่ายง่าย หนึ่งสองสามสี่
3 4ไป 5 6 7 8
ห้าหกเจ็ดแปดยังไงนะไอ้ตรงย่อขอย่อหน่อย
5 6 7 8
พี่ไม่ใช้เอวไหมอ่ะ
อ้าวโอ้ย TikTok เขาต้องใช้เอว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
1 2เปลี่ยนข้าง
อ๋อ
1
สามสี่ห้า
โอ้ย ตึงแล้วก็สองข้าง สองข้างอย่างนี้ตึง
อันนี้พี่เคยเต้นปะ
ตึง ตึงใช่เคยเต้นได้อยู่อะ
ไม่ได้เอวไม่ได้ ขออีกทีเอาช้อนจังหวะเอวหน่อยช้อนยังไง
มันไม่ได้ช้อน
อย่างนี้วะมันเว็บปะ
มันเป็นตึงนี้เป็นอย่างนี้นี้
ทำไมอย่างนี้ได้วะ
มันเป็นการยก
ทำไมอย่างนี้ได้วะ
มันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสเต็ปฝรั่ง
ยังไงนะ
พี่ต้อง ยกส้นเท้าอ่ะ
ยังไงนะ
นี้ตึง มันจะเหมือนเดินมันจะเหมือน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ยกส้นเท้านิดนึง เอวไปเอวไปไป พิ้วพิ้วพิ้วเออได้
ใช่เหรอ
มั่วมั่ว
นี่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้สักท่า
เอาท่าแรกเลย
อ่ะท่านี้ท่านี้งี้
ท่าแรกฝึก
ตึง
ท่าแรกไม่ใช่ท่าสาม
ท่าไหน
ท่าแรกเลยอะที่สอนอะ
นี่ไง
อ่ะฝึก
กำหนึ่ง
ตึง
ตึง ตึงตึง
ตึง ตึง ท่าที่สอง
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ อย่างงี้
Aso karap.
ท่าที่สาม
ท่าที่สามนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เย้
5 6 ใครบอก
เหนื่อยว่ะ
ใครบอกว่าได้ไม่ได้
เหนื่อยพอแล้วอันเนี้ย
มันไม่ได
มัน้ไม่ใช่ทางพี่
ใช่หรอ
ทางพี่เป็นทางนิ้ว
มันมีอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรอีกอะ
เมาคีล่าสัตว์
ยังไงอะ ตอนเนี้ยลองนี้ล่ะลองนี้ล่ะ
หนูว่าเต้นไม่ได้เหมือนกันหนูว่าเต้นไม่ได้เหมือนกันหนูว่าเต้นไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว เออยาก
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ พี่ได้ไม่ได้จริง
ได้ไหมสรุปอะ
ฮะ
สรุปได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไหนทำไมยอมแพ้แล้วล่ะที่หนูยังเล่นกีตาร์ได้เลย
ไม่ได้หมดแล้ว
จริงเหรอแค่นี้เหรอถอดใจแล้วอะ เต้นไม่ได้อะทุกคนพี่เบลแบบอ่อนมากแค่นี้เอง
Aso karap.
อ๋อมันต้องอยู่จังหวะขาวะ
ใช่มันอยู่ที่จังหวะขา
Aso karap.
ใช่ปะล่ะ ก็ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ
เชื่อแล้วว่าไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เลยนะทุกคน
Aso karap.
Mix by Mix with DJ Del.
Istoryahi.
โอเคทุกคนวันนี้แค่นี้แหละมาสอนพี่เบลเต้นพี่เบลเต้นไม่ได้ค่ะทุกคนบาย